วันนี้ มาสัตหีบมาลอยอังคาร ให้กับคุณย่า พาเด็กๆมาด้วย เมื่อกี้ไปผิดท่าเรือใช่ไหมเมื่อกี้ผิดท่าเรือเนาะ ก็เลยมาช้าเลยเขารอกันอยู่ ทำอะไรกันกินอะไรน้องเคกินอะไร กินให้เสร็จก่อนไหม กิน ครับ อ๋อไม่เป็นไรครับ นี่สัตหีบ เพิ่งเคยมาที่ท่าเรือสัตหีบที่นี่ เป็นยังไงบ้างน้องเคสวยไหมที่นี่สวยไหมครับ สวยใช่ไหมลูก โอ้ เดี๋ยวเราจะลงเรือกันไปลอยอังคารกัน นี่โอ้โห ระวังตกน้ำนะลูก เดี๋ยวเราจะไปเรือกัน แดดแรงมากเลยนะเนี่ย โอ้เรือลำใหญ่อ่ะ เรือลำใหญ่นะเนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินลงเรือ บันไดชันนิดหน่อยนะ จับสองข้างเลยมือจับสองข้างเลย ลงมาค่อยๆลงมือจับสองข้าง โอ้เรือเป็นห้องแอร์ด้วย มีพัดลมอีกต่างหาก นั่งตรงไหนดีเอ่ยเลือกที่นั่งลูก
นั่นน่ะอยู่ในนั้นข้างๆนั่น
ข้างหน้าไหมลูกจะได้เผื่อไม่เมาเรือ นั่งตรงนี้ไหมลูก นี่ที่น้องเคนนั่งข้างหน้านี่จะได้ไม่เมาเรือลูก
อ๋อ
เรือของกองทัพนี่ของกองทัพเรือเนาะ เป็นเรือแอร์ด้วยอ่ะมีแอร์ข้างในเย็นสบายเลยมาลอยอังคาร ทีมงานกำลังทยอยกันเดินขึ้นเรือกันมา
กับผมเรือเอกชัดชัยโนชัยแก้วอนุศาสนาจารย์กองเรือยุทธการขออนุญาตนะครับนำทุกท่านประกอบพิธีลอยอัฐิอังคารของคุณแม่สะอาดผาสุขนะครับก่อนอื่นแนะนำเรือก่อนนะครับเรือลำนี้ชื่อว่าเรือกล702มีเจ้าหน้าที่ทั้งสิ้น8นายนะครับโดยมีเรือเอกบรรจงมุกดาสนิทเป็นผู้ควบคุมเรือในนามของเจ้าหน้าที่ทั้ง8นายก็ขอถวายการต้อนรับพระคุณเจ้านะครับและก็ขอต้อนรับผู้มีเกียรติทุกท่าน แต่ก่อนประกอบพิธีนั้นผมจะเรียนถึงการปฏิบัตินะครับเมื่อสักครู่เราได้ไหว้แม่ย่านางเรือไปแล้วนะครับเพื่อขออนุญาตแม่ย่านางนำอัฐิอังคารของคุณแม่สะอาดผาสุขลงเรือลำนี้นะครับเดี๋ยวต่อจากนี้สักครู่ก็จะเป็นการไหว้อังคารซึ่งจะได้เชิญหนึ่งท่านนะครับได้เป็นผู้แทนคณะประพรมน้ำอบน้ำหอมและก็โปรยดอกไม้บนอัฐิอังคารของคุณแม่สะอาด จากนั้นก็จะนำทุกท่านขออโหสิกรรมต่อท่านผู้วายชนนะครับและก็จะได้กราบอาราธนาพระอาจารย์ได้เมตตาพิจารณาบังสุกุล เสร็จแล้วจะนำทุกท่านกล่าวคำฝากอัฐิอังคารนะครับก็จะเชิญสองท่าน ได้ช่วยกัน เชิญผ่านอัฐิอังคารไปท้ายเรือนะครับเสร็จแล้วก็เชิญทุกท่านไปท้ายเรือด้วยกันนะครับที่ท้ายเรือนั้นเราจะลอยกระทงเจ็ดสีนะครับเพื่อบูชาเจ้าแม่นาทีท้าวศรีทันดรในมือของทุกท่านก็อธิษฐานนะครับที่ท้ายเรือแล้วก็โยนลงท้องทะเลตอนนั้นนะครับเพื่อแสดงถึงความรักความอาลัยและก็ร่วมส่งคุณแม่สะอาดผาสุขสู่สุคติเป็นครั้งสุดท้าย เรือจะวนซ้ายรอบอัฐิรอบอังคาร3รอบด้วยกันนะครับระหว่างที่เรือวนก็เชิญยัดมาผมเนี่ยนะครับ พรมลงบนอัฐิทั้งสองพานเลย เราทุกท่านส่งใจมากับผู้เป็นตัวแทนคณะนะครับในการประพรมน้ำอบและโปรยดอกไม้ขณะที่ประพรมนั้นก็อธิษฐานนะครับขอให้คุณแม่สะอาดผาสุขได้สู่สุคตินะครับบุญกุศลใดๆที่เราได้บำเพ็ญอุทิศให้ท่านในพิธีต่างๆขอให้คุณแม่ได้โปรดอนุโมทนาบุญดอกไม้ในขันโปรยเลยครับ ดอกไม้ในขันใบใหญ่โปรยลงบนอัฐิ ตกแต่งให้สวยงาม อาบน้ำแต่งตัวให้คุณแม่เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะนำลอยลงท้องทะเล ผ่านรถเลยครับ การประพรมน้ำอบโปรยดอกไม้นั้นก็เสมือนหนึ่งนะครับอาบน้ำแต่งตัวให้ท่าน พนมมือหนึ่งครั้ง ครับผม เชิญนั่งนะครับ ครับต่อจากนี้จะนำทุกท่านขออโหสิกรรมต่อคุณแม่สะอาดผาสุขนะครับเมื่อครั้งที่ท่านมีชีวิตอยู่เราอาจจะเคยประมาทพลาดพลั้งต่อท่านทางกายบ้างวาจาบ้างใจบ้างพิธีนี้เป็นพิธีสำคัญพิธีหนึ่ง ใด
อกุศลกรรมอันใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เคยประมาทล่วงเกิน
ได้เคยประมาทล่วงเกิน
ต่อคุณแม่สะอาดผาสุก
ต่อคุณแม่สาธาสุข
ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำลงไป
ได้กระทำลงไป
ด้วยเจตนาก็ดี
ด้วยเจตนาก็ดี
มิได้เจตนาก็ดี
มิได้เจตนาก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ด
ลับีหลังก็ดี
ที่ระลึกได้ก็ดี
ที่ระลึกได้ก็ดี
ที่ระลึกไม่ได้ก็ดี
ที่ระลึกไม่ได้ก็ดี
หากดวงวิญญาณ
หากดวงวิญญาณ
ของคุณแม่สะอาดผาสุก
ของคุณแม่สะอาดผาสุก
รับทราบด้วยญาณวิถีดวงใดแล้ว
รับทราบด้วยญาณวิถีดวงใดแล้ว
ก็ขอได้โปรด
ก็ขอได้โปรด
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ทั้งปวงนั้นด้วยเถิด
ทั้งปวงนั้นด้วยเถิด
คือว่าเราทุกท่านได้เปล่งวาจาขอ เชิญทุกท่านได้ประนมมือนะครับ สาธุ และต่อจากนี้ก่อนที่จะนำมาสาภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามนะครับนะมัตถุ
นะมัตถุ
อิมิตสัง
อิมิสัง
มหานทิยา
มหาทิยา
อธิวัฏฐานัง
อธิวัฏฐานัง
สุลักขันตานัง
สุรักขันธานัง
สัพพเทวานัง
สัพพเทวานัง
อิมินาสกาเลนะ
อิมินาสกาเลนะ
สัพพเทเว
สัพพเท
ปูเชมะ
ปูเช
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมไหว้บูชา
ขอน้อมไหว้บูชา
เจ้าแม่นที
เจ้าแม่นาที
ท้าวศรีธันดร
ท้าวศรีธันดร
เจ้าแห่งท้องทะเล
เจ้าแห่งท้องทะเล
และเหล่าเทพพยดาทั้งปวง
และเหล่าเทพเทวดาทั้ง
ผู้สถิตคุ้มครองรักษาอยู่
ผู้สถิตคุ้มครองรักษาอยู่
ณท้องทะเลแห่งนี
ณท้องทะเลแห่งนี้
้ ด้วยเครื่องสักการะ
ด้วยเครื่องสักการะ
มีกระทงเจ็ดสีเป็นต้นนี้
มีกระทงเจ็ดสีเป็นต้นนี้
ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ประกอบกุศลกิจ
ได้ประกอบภารกิจ
บำเพ็ญบุญอุทิศ
บำเพ็ญบุญอุทิศ
แด่คุณแม่สะอาดผาสุก
แด่คุณแม่สะอาดผา
และณบัดนี้
และณบัดนี้
จะประกอบพิธี
จะประกอบพิธี
ลอยอัฐิและอังคาร
ลอยอัฐิและอังคาร
พร้อมกับขอฝากไว้
พร้อมกับขอฝากไว้
ในความอภิบาลรักษา
ในความอภิบาลรักษา
ขอเจ้าแม่นาที
ขอเจ้าแม่นาที
ท้าวศรีธันดร
ท้าวศรีธันดร
แม่ย่านางเรือ
แม่ย่านาง
และเหล่าเทพพยดาทั้งปวง
และเหล่าเทพเทวดา
ได้โปรดอนุโมทนา
ได้โปรดอนุโมทนา
ดลบันดาล
ดลบันดาล
ให้ดวงวิญญาณ
ให้ดวงวิญญาณ
ของคุณแม่สะอาดผาสุก
ของคุณแม่สะอาดผาสุก
เข้าสู่สุคติภพ
เข้าสู่สุคติภพ
ประสบสุข
ประสบสุข
ณทิพยวิมาน
ณทิพยวิมาน
ตลอดนิจนิรันดร์กาลเทอญ
ตลอดนิรันดร์กาลเทอญ
เดี๋ยวเรียนเชิญหนึ่งท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับได้จุดธูปหนึ่งดอกครับ เชิญเลยครับ บอกกล่าวคุณถือเทียนนะครับบอกกล่าวคุณแม่นะครับขอ
แตะทูบเลยแตะทูบ
แตะที่ธูปเลย แตะไปด้วยบอกกล่าวไปด้วยขออนุญาตนำอัฐิอังคารส่วนนี้ลอยลงท้องทะเลแห่งนี้ด้วยความรักด้วยความเคารพด้วยความอาลัย ขอฝากอัฐิอังคารไว้ที่นี่ฝากไว้ในความอภิบาลของเจ้าแม่นาทีท้าวศรีธนน
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
พิธีนะเดี๋ยวสองคนเชิญ เดี๋ยวพี่ประกอบพิธีเดี๋ยวเชิญท่านนี้พี่ถือพานอัฐิเดี๋ยวท่านอื่นอีกท่านนึงครับ
อธิษฐานแล้วก็โยนลงทะเลอธิษฐานก่อนแล้วโยนลงทะเลได้เลย
ที่สามแล้ว
ดอกไม้ของเจ
หนูบอกว่าขอให้ย่าทวดขึ้นสวรรค์
ดอกบัว
เอาเลย ให้ย่าทวดขึ้นสวรรค์ เนี่ยนะเอาขอให้เอาที่ดีปล่อยเลยนะลูก
อ๋อ
ดูเห็นไหมดูหน่อย โอ้ my god โอ้ ไม่ติดหรอกเดี๋ยวเรือเขาก็วนให้เรา
เขาทำดีเนาะเรืออย่างนี้ ตอนนี้เรือกำลัง ขับแล่นวน3 รอบตรงเท่าอาทิที่เราลอยไว้ เจ้าหน้าที่เรือบอกว่าวนให้3 รอบแล้วก็ เราก็ดูดอกไม้ที่เราลอย ปล่อยลอยลงไปในท้องทะเลนะครับมีดอกไม้ วันนี้เราอยู่ในห้องแอร์ก็เลยไม่ค่อยร้อนมากสบายๆเนาะ
แล้วตรงนั้นมันเป็น เรา
หนูเห็นปลาบ้างไหมลูกเห็นปลาไหมน้ำมันใสอ่ะ หนูบอกหนูเห็นฉลามมีฉลามเหรอ
ไม่เห็นฉลาม
นี่เป็น QR code เผื่อท่านได้สนใจก็ติดต่อกันเองได้เลยนะครับ มีเบอร์โทรด้วย ตรงนี้เป็นตลาดของตลาดตรง สัตหีบใช่ไหมที่ว่าการอำเภอเมื่อกี้เราผ่านมา
อ๋อ
นะ เห็นอะไรบ้างเนี่ยดูสิ
ซูมเข้าไป
โอ้ซูมเข้าไปซูมเข้าไป ซูมเข้าไป นี่วัด
ซูมเข้าไป ถ้าซูม
เมื่อกี้ที่เราไปผิดที่คือเราไปตรงไหนตรงนี้เดี๋ยวนะเข้าซูมดูสิ
ถ้าซูมเข้าไปอีก
แถวนี้ที่เราไปตอนแรกที่เราไปผิดอ่ะน่า
ถ้าซูมไปอีกอะ
สุดแล้ว
โอ้ซูมไกลมาก
วันนี้เรามาทำอะไรกันนะน้องเกด
จะมานั่งเรือ
นั่งเรือทำอะไรลอยอังคารให้คุณย่าทวดใช่ไหม
ใช่ ใช่
อันนี้หนูสนุกไหม
สนุก
เรือใหญ่มากเลยใช่ไหม
ใช่
แอร์ก็เย็นใช่ไหม
ใช่
ทะเลสวยด้วยใช่ไหม
ใช่
แล้วคิดหนูทำอะไรบ้าง หนูโรยดอกไม้ใช่ไหม
ใช่
พิธี เมื่อกี้หนูทำอะไรบ้างครับ
ลอยอังคารโรยดอกไม้
เมื่อกี้เราลงมาจากตรงนี้นี่เป็นเรือ ลำนี้บันไดที่เราเดินลงมากันเมื่อกี้ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเรือกำลังเข้าไปเทียบท่าจอดให้เราเดี๋ยวเขาก็จะโค้งไปจอด
ใช่ ซูมเข้าไป
แล้วก็เดินขึ้นบันไดตรงนี้ ข้างบนเนาะ เสร็จพิธีของวันนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้กลับ เรือนี่บังคับยากนะเนี่ยจอดให้มันพอดี
พี่เทลืมอะไรไว้ในเรือไหมลูก ลืมอะไรไว้ในเรือไหมครับ ลืมอะไรไว้ไหมครับ ลืมอะไรครับ ไม่ลืมเนาะ
ซน
สนไม่ดื้อหรอก
ดื้อไหม
น่ารัก
ดื้อกับย่าไหมดื้อกับย่าไหมเนี่ย
แต่ลูก ดื้อกับย่าแต่เชื่อฟังพ่อแม่
อืม
เดี๋ยวสโลปเลย
ตอนนี้เสร็จภารกิจเราจะขึ้นฝั่งกันแล้วใช่ไหม
ก่อนหนูด้วย จับของไปแล้ว
ค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมา เดี๋ยวก่อนครับรอก่อนลง มือมาครับส่งมือมาครับ อึ๊บ ขึ้นมาครับ
อันเนี้ยคือหอยนางรมนะเนี่ย
ไป
กินหอยให้เย
กำลังว่าจะแงะอยู่เหมือนกันเนี่ย
เออ หิวเหรอขึ้นไปเลยผมเดินตามตูดละ
อันนี้มัน
ขอลงนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
อะไรก็ไม่รู้
โอ้แดดร่มพอดีเลย
เดี๋ยวนะเลยนะป๋า
กล702เลขเรือ โอ้ ล่ม
มันน้ำเป็นไหม
เสร็จภารกิจ
มาโดดน้ำโดดน้ำ
สบายมากเลยวันนี้ เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวกลับบ้าน
กลับบ้านกันแล้ว ว่ายน้ำกลับบ้าน
วันนี้กลับบ้านเหรอ
จิ๋มไม่เคยมาบ้านเก่าในกองใช่ไหมตอนที่พ่อเขายังไม่เกษียณ เล่นน้ำหน้าบ้าน
โอ้หาดสวยมากเลยทางนี้
พร้อมยังพร้อมยัง โดดน้ำยังพร้อมยัง
<laughs>
เอายัง
แล้วกลัวอะไรเหรอฮะ
เรียกลุงเขายัง
ต้องเรียกน้าป่ะเรียกอาอาอา
ไปเที่ยวกับอาป่ะอาพาไปเที่ยว
เรียกอาอาอาร์ตอาอาร์ต
อาพาไปเที่ยวป่ะลูกป่ะ
จุดเลี้ยงปลาสวยงาม นั่งก่อนไหมลูก นั่งก่อนนะ นั่ง
ไปไกลลูกเรียนไปไกล เดี๋ยวหนูชะโงกลงไปเดี๋ยวกิ้งลงไปอีกลูก
โอ้ยปลาสวยอ่ะเฮ้ย เฮ้ยปลาสวยแฮะ
ไปใกล้นี่อาอยู่นี่ไม่ล่วงไม่ล่วง กิ้งลงมาเลยเดี๋ยวมันหนีหมด
เชื่อ ลงไปเล่นกับปลาไหม
ไม่
<laughs> ตอบให้เลย
ตอบมาล้านเลย ฮ่า
เฮ้ยปลาสวยอะปลาอะไรเนี่ยเป็นสีสีสวยแฮะ
ปลาเสือพ่นน้ำ
ปลาเสือมันเหลืองดำไม่ใช่เหรอ
มันก็แหมพี่ สิ่งชีวิตบนโลกใบนี้ถ้าแม่งมีลายสลับดำกับอย่างอื่นนะแม่งเรียกเสืองั้นแหละสำหรับคนไทยอ่ะ ม้าลายเรียกม้าลายเสือเลยพี่รู้เปล่า
จริงปะเนี่ย
จริง
ไม่บอกไม่รู้เลยนะเนี่ย
ในทุ่งม้าลายเนี่ยเขาบอกคำว่า เสือเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาใช้กันใน ยุคนี้เลย
ไอปลาทะเลไม่กินขนมปังเหมือนกันเนาะเหมือนปลาน้ำจืด
พี่แม่งแดกจนเกลี้ยงขนาดนี้
แล้วมันฉลาดนะมันอยู่ตรงร่มด้วยนะใต้อาคารเนี่ย
มันรู้ว่าคนจะมา
มารถเรามาแล้วเดี๋ยวเราต้องถอยออก
ไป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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีบ๊ายบาย
สวัสดีครับน้องเคเอาให้หมดก่อนลูกเอาถุงเอาถุง
ได้ยินปลา
โอ้ปลา
นี่
เห็นครับ กล้องมันจับโฟกัสไม่ได้
นี่ปลาสวย ฮะ แว่นตา
โน่ย่าอยู่โน่นย่าอยู่โน่นพิธีเรียกย่ามาก่อน ให้อาหารปลาอยู่ไม่เป็นไรเดินไปก็ได้ ถือไปให้หมดเลยพิธีถือไปหมดเลย โอเคเคลี้ยงหมดเลยไปไปละเคลี้ยงไปหมดเลย ปุ๊บ แต่เดินไปก็ได้แค่นี้เอง ให้รถถอยไปก่อนให้รถถอยไปก่อนอย่าเพิ่งให้รถถอยไปก่อนถอยก่อน
หมวกหมวกหมวกให้หมวก
จ้า ระวังล้มนะลูก เราวิ่งหนีรถตู้กัน <laughs> ไม่ยอมนั่งรถตู้นะจะวิ่งเอาใช่ไหม พี่ทีดูน้ำขึ้นสิ มาถึงรถแล้ว